ถ่ายลายเซ็นอย่าเพ้อ ให้เขาเจอจะว่าระแวง ฉันไม่มีดอกคำอวยพร ไม่มีแม้คำบอนชมบางอ่อนให้มันกินแหนง อย่าได้กังวล คนจนที่กินข้าวแกง ไปเถิดไปกินของแพงนอนนุนใบแดงให้มันสาใจ ภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหาย หลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไป ฉันจูบน้ำตาชลายโปรดอภัยเถิดนะควันตา นี่แหละเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดนงพังงา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ ขอให้โชคดีเถิดนาขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง ขอบคุณครับโอ้นะฮะ ครับขอบคุณครับ ภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหาย หลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไป ฉันจูบน้ำตาชลายโปรดอภัยเถิดนะควันตา นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดนงพังงา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ ขอให้โชคดีเถิดนา ขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง
โอ้โหบรรเลงเหมือนในมิวสิกวิดีโอยุคนั้นเลย
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือ
เพลงจบ ปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยครับ เกษมคมสันครับขอกราบนมัสการไปยังท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับพระภิกษุสามเณรทุกรูปกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววัดดอนหวาย
ครับผม
นะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่พวกเรามีโอกาสได้มา รับใช้ท่านเสียงเพลงแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญ
ร่วมทำบุญสร้างบุญด้วย
ครับผม
เดี๋ยวฝากบอกหนึ่งเงินรางวัลที่ให้มาเนี่ยเดี๋ยวรวมของต้นพระป่าหมดเลย
ครับผมสักครู่นี้นะฮะน้องน้ำพึ่งนะฮะลงไปรับอยู่ข้างล่างเลย
นะครับ อยู่ รู้สึกว่าอยู่ตรงกลางลานอยู่ตอนนี้
ครับเดี๋ยวเกษมก็จะลงไปเหมือนกัน
จะลงไปเหมือนกัน
เดี๋ยวก็มอบหน้าที่ให้อาจารย์ต่อไปเลย
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะอาจารย์วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ
ครับผม ครับ
รวมไปถึงร้านร่มไม้ริมนานะครับครัวท่าจีน
แล้วก็ร้านอาหารส้มแก้วครัวแม่แช่ม
ครับผมหลายๆท่านเลย
หลายๆท่านเดี๋ยวผมจะได้ขอบคุณอีกรอบหนึ่ง
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้รับใช้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าครับผมสวัสดีครับ
นะฮะ จ้ะ เกษมคมสันครับสำหรับบรรดาพี่น้องที่ อยากจะถ่ายรูปกันใกล้ชิดเดี๋ยววันนี้ศิลปินลงไปด้านล่างพบปะกับบรรดาพี่น้องถึงเก้าอี้ที่นั่งเลยทีเดียวก่อนจะเข้าสู่บรรยากาศผลงานเพลงสนุกสนานหรือว่าช่วงต่อเนื่องที่จะเป็นเรื่องราวความสุขบนเวทีผมขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับไปยังท่านนายกเทศมนตรีเมืองสามพรานท่านนายกไพบูลย์ผู้ชงท่านนายกเทศมนตรีบางกระทึกท่านนายกราชันมีป้อมผลิตภัณฑ์โอชาโดยคุณพยงแซ่ลิมร้านอาหารร่มไม้ริมนาร้านอาหารส้มแก้วครัวแม่แช่มร้านกาแฟอเมซอนบริษัทศรีระยองชัยแล้วก็อินการ์เด้นฮอตคาเฟ่ร้านกาแฟในสวนพร้อมทั้งร้านวีระพลค้าวัสดุก่อสร้างต่อจากนี้เป็นผลงานเพลงเรื่องราวสนุกสนานมอบเป็นของขวัญสำหรับแฟนๆวัดดอนหวายครับ ไป
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
น้องพึ่งน้องพึ่ง
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกว่า
เอาร้องด้านล่างเลยพึ่ง
ไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อ กลัวจะรอเกอเหมือนสายบัว น้องอายเขานะ คนช้านินทากันทั่วชาวบ้านนะว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม จ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะขอก็รีบขอ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เริ่มดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกว่า หวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อ กลัวจะรอเกอ มันสายบัวน้องอายเขานะ คนช้านินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ขอบคุณมากค่ะ
ต่อเนื่องจากน้องพึ่งบึงสามพัน
ขอบคุณสำหรับ
สาวรำวง
ดอกกุหลาบสวยๆนะคะ อายุ15ได้มาเป็นสาวลำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสโลโมมันขึ้นเดินแรมอาราอาแรมอยู่บนฟลอร์เต้นรำ เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทรายช่วยร้องหน่อยค่ะ สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวง มักตีคิ้วกองราบัดของจากชาย ปากพูดจาขออย่ามากรำกลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนะผู้หาจันลำวง ขอบคุณมากค่ะ รักเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอเกื้อกูลหนุนส่ง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที ขอบคุณพี่วันมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยสวยๆที่มอบให้นะคะ พี่สาวพึ่ง แฟนพี่จ่อยไมค์ทองคำนะคะน่ารักจริงๆวันนี้มาให้กำลังใจน้องพึ่งบึง3,000ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กฐินผ้าป่าทั้งงานวัดงานโยมมาแอวมาห้อมมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาโค้งโดนนนงสามชารำวงตะเบิงคอจนเหงื่อไหล แบ่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไทยชาวนาชาวไร่สุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยำรุ่งอรุโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามมาฟ้าราตรี เปลี่ยนเวียนไปรับน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรับไมตรีอยู่เสมอจากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่มาคราวบอกมืออำลา
มันกันต่อครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยจ้า
มากเลยนะคะ
โอ้โหรุ่นเราเพียบเลย
นักร้องเพิ่งหายไปไหน
เรียนจบจะไปทำงานคนดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา
เอาเลยเอาเลย
ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเขาเข้าป่าสิเราเข้าไปแบกปืนแล้วพักผ่อนละถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นปานกับเสียงปืน
เป็นไงเสียง เกษมนี่สวัสดีครับ
พอตกเย็นละค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุมไฟ
โอ้โหจับมือ
เขาเป็นยังไง
อยู่กับบ้านวัดกาญจนบุรีณบ้านเลขที่74จำได
อยู่ต้รงไหน
ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่
แล้วไง
ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน
โอ้โห
ปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำดานอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้น
เล่นตลกนะ
ผมร้องเพลง
นึกว่าเผาถ่าน
คนเผาถ่าน
ใครว่าเกษมหล่อเสียขอเสียงหน่อยแม่จ๋า โอ้โห
เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเขาเข้าป่าสิเราเข้าไปแบกปืนพักผ่อนละถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นปานกับเสียงปืนพอตกเย็นละค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุมไฟ
เป็นไง
เอาเลยผู้ใหญ่
ออกจากบ้านจังหวัดกาญจนบุรีตามบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านอบต.
ชาชาชา
ปริญญาได้รับมาภูมิใจ
ฮะ
ทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำดาน
แจ๋วมาก
อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผาถ่า
ยังไม่ได้เล่นตลกยังไม่ได้ร้องเพลงร้องเพลงเสร็จเผาถ่านเอามันกันต่อเสีย
น ต่อเนื่องกันเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะครับเราอยู่ที่วัดดอนหวายใช่ไหมคุณปัญญา วัดดอนไหวนี่พุทธมณฑลสาย 5
ผลงานเพลงพวงมะนาว
พวงมะนาวฮะ
โอ้โหเยี่ยมมาก รางวัลท่านได้แต่ใดมา
ข้างล่างเขาเมตตามอบให้
พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา คิดถึงพี่จึงได้มา
เอาคิดถึง
พี่จึงได้มา
พอรักน้องย่าเดินมาแต่ไกล
รางวัล
พวงมะนาวจะรู้หรือเปล่าว่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำและข้ามดงพงพระไอ
บุกน้ำละข้ามดงพงไพร
บกน้ำข้ามดง
มาหาสามใบบังจะได้วิวา
คนที่ไหนเนี่ย
เปลี่ยนละมันคนบ้านนอก
เป็นไง
หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา
ทำไมอ่ะ
แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีละขอให้มีชาวนา
โอ้โห
พวงมะนาวฟังไว้เธอสาวละโอแม่แก้วสาริกา เรือนหอสร้างรอการดา
เอาเรือนหอสร้างโรงงานดา
เรือนหอสร้างรอกันดา
ขันหมากจะมาวิวาให้สุขเออ
โอ้โหไม่ได้
รางวัลพ่อที่ให้ผ่านมือเกษมมาทำบุญกับเราหมดเลยนะกับวัดนะฮะ
สาธุสาธุขอบคุณครับ น่ารักทุกคนครับพี่น้อง
วันนี้ได้ตักบาตรร่วมขันทุกคนเลย
สาธุ
พวงมะนาวตอนน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา คิดถึงพี่จึงได้มา
คิดถึงพี่จึงได้มา
ได้มา
พอรักน้องย่าเดินมาแต่ไกล
คนที่ไหนเรา
พวงมะนาวจะรู้หรือเปล่าว่าพี่ไม่เคยรักใคร
เหรอ
บุกน้ำละข้ามดงพงพระไอ
บกน้ำ
บุกน้ำละข้ามดงพงไพร
มาหาสามไว้วัดจะได้วิวา
ภาษาใครอ่ะ
คนในกรุง
นี่ละมันคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา
สาธุสาธุ
แม่แค่สั่งนักหนา มีเมียทั้งทีละขอให้มีชาวนา
ชาวนาเป็นไง
พวงมะนาวฟังไว้เธอสาวละโอแม่แก้วสาริกา
สาริกาด้วย
เรือนหอสร้างรอการดา
เรือนหอสร้างรอการดา
ขันบากจะมาพิว่าให้สุขเออ
เกษมคมสันยังเป็นลูกหลานของท่านอยู่ตลอดกาล สนุกสนานก่อนจะได้พบกับผู้นำทีมงานโอ้โหกับลูกชาย
อีกหนึ่งรอบสำหรับผมนะฮะ
จัดไป
อีกหนึ่งเพลง เมาเหล้าเมารักครับ
เข้าทางเลยขอเสียงคนมักเรานะ โอ้ยพี่น้องกินเหล้าหลายกระดอกกระเดีย
เอาผ้าห่มสาวก่อน
เอาเหรอ
มันร้อนนะ
พระองค์สาวฮะ ข้าเกิดมาวาสนาน้อยจิตมีรักเดียว